บักนาวบักนาวพี่น้อง ผักครับพี่น้องครับนี่ ผักลง คนได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ความหอมของผักก็สิเข้าไปใน เนื้อเป็ดนะครับพี่น้องข้าวคงข้าวคั่วนะครับ สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจ้อยมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับมื้อนี้นะครับยังอยู่ที่ ครัวเลาะเซาะแซบครับ มันไปใส่บ่ได้คือเก่าครับพี่น้องครับถ้าไปไหนไม่ได้ไม่ต้องไปนะครับ อยู่กับเรากับครัวเลาะเซาะแซบนะครับวันนี้บ่าวเต๋อก็เอาอีกแล้วครับพาพี่น้องมา เลาะเซาะแซบที่เดิมนะครับในสวนของเรานะครับ แต่ว่าไม่ได้เห็นบรรยากาศของสวนนะครับเนี่ยกำลังเลี้ยงสัตว์นะครับ เยอะแยะเลยนะครับสัตว์เลี้ยงเห็นไหมครับนี่บินวึงวังวึงวังอยู่ <laughs> โอ้ย นี่ครับพี่น้องนี่ ของแซ่บของนัวเฮาครับพี่น้องครับ ลาบเป็ดครับวันนี้ลาบเป็ดต้มเป็ดนะครับบ่าวเต๋อจะพากินลาบเป็ด ต้มเป็ดนะครับพี่น้องนี่ แซ่บๆนัวๆเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ เอาแบบ เลียมือเลยนะครับแบบเลียมือเลย นะ นี่คือวัตถุดิบครับพี่น้องครับที่เราเตรียมมานะครับจาก แมคโครนะฮะต้องไปเก็บค่าโฆษณาแล้วนะครับ บ่าวเต๋อไปซื้อเป็ดมาครับพี่น้องเป็ดก็ประมาณ250 บาทนะครับ1ตัว นะก็กะว่าจะกินทั้งครอบครัวแหละนะครับประมาณ 4 5 6 คน นะพอดีนะครับ ได้ เนื้อเป็ดมานะครับบ่าวเต๋อก็คั่วนะครับคั่วเสร็จปุ๊บก็ เอาหนังออกมาต้มก่อนนะครับต้มให้สุกพอสมควรนะครับแล้วก็เอาเนื้อมาเตรียมจะรวนนะครับส่วน เนื้อนะครับกระดูกติดเนื้อนะครับเอามาเตรียมต้มนะครับพี่น้องต้มเป็ดเนาะผักเครื่องเอาในสวนนะครับอยู่ในสวนหลังบ้าน ปิดไฟก่อน รวนเป็ดก่อนครับพี่น้องครับอันดับแรกนะครับ เราต้องรวนเป็ดก่อนนะครับทำกินได้นะครับทำขายรวยนะครับสำหรับครัวเลาะเซาะแซบของเรานะครับ นี่ครับพี่น้อง เราก็จะเอานี้ลงนะครับเตรียมรวนนะครับเราจะเอาลงไปเตรียมรวนนะครับ นะครับพี่น้อง นะครับ โอ้โห หอมเลยครับพี่น้อง เอาใส่ ใบมะกรูดนะครับ ใส่ข่าด้วยนะครับ เฮาสิรวนไว้นะพี่น้องรวนแบบบ่ได้ใส่ปรุงหยังยังบ่ได้ปรุงหยังนะพี่น้อง คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ใบมะกรูดกับตะไคร้นะครับ ข่านะครับ เราใส่เพื่อ ดับคาวเป็ดนะครับเป็ดมันจะกุยนะพี่น้อง มันสิกุยนะ เราต้อง เอาใบพวกใบมะกรูดพวกหยังใส่น้ำนะครับพี่น้องครับ ของแท้ รวนนะครับรวนให้มันจนแบบ เหมือนจะสุกนะครับเหมือนจะสุกนู่นแหละนะครับ ก็จะพอดีเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาลงนะครับพี่น้อง แต่ต้องรวนไปเรื่อยๆก่อนนะครับคนบ่อยๆนะครับคนบ่อยๆ เพื่อให้มันเข้าหนังเข้าเนื้อ ให้มันเกลือกันก่อน นะตอนปรุงก็เดี๋ยวมาดูกันอีกที อันนี้เรารวนก่อนนะ ทำกินได้ทำขายรวยครับพี่น้องครับ บรรยากาศของการไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับอยู่บ้านก็ทำกินนะครับ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศแดนไกลด้วยครับเด้อ บ่ว่าสิเป็นอเมริกานะครับพี่น้องไทยพี่น้องลาว พี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาเนาะไปอยู่พุ่นนะครับ เยอรมนีนะครับ อิตาลีนะครับแคนาดานะครับฮอลแลนด์นะครับ ฟินแลนด์นะครับไล่ไปให้หมดแหละ ไอซ์แลนด์นะครับพี่น้องครับพี่น้องทางไอซ์แลนด์เนาะ พี่ดมเป็นยังไงเนาะสบายดีป่ะครับพี่ดม อยากเฮ็ด ลาบเป็ดนี่สู่พี่ดมกินเด้เนาะ พี่ดมพี่พัดนะครับหลานๆนะครับน้องนัท นะน้องอเล็กนะครับ อยากเฮ็ดให้กินเด้นะครับ คุณเชลลี่นะครับ คุณพี่หมูนะครับ พี่เก่งนะครับ พี่ต้านะครับน้องแนนซี่นะครับหลายคนหลายท่านนะครับ พี่แจ๋วนะครับมาดามแจ๋วนะ หลายคนหลายท่านครับบ่ได้เอ่ยชื่อบ่เป็นหยังนะครับเนาะแล้วก็ FC นะครับกกอกทุกคนทุกท่านเลยนะครับลุงพล <coughs> ป้าแตนนะครับ FC ลุงพลป้าแตน นะเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อนะครับ เป็นกำลังใจโดยการ เฮ็ดแนวกินสู่กินแต่ละครับ ฝึกเฮ็ดก็ได้ พี่น้องเห็นวิธีการเฮ็ดง่ายๆนะครับจากครัวเลาะเซาะแซบของเรานะครับ ของแท้ เพราะว่าเรานิยมทำให้มันตอนใหญ่หน่อยนึงนะครับตอนใหญ่นิดนึงนะครับ รวนไว้แล้วก็ ใส่น้ำปลาจักน้อย ผงชูรสนะพี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้ได้ผงชูรสนี่ เอาแต่ผู้มักเด้อครับเด้อนี่ บ่ตีกันนะครับ โอ้ยปลาโถขนข่อยเบิดเลย ไฟไหม้ขนพี่น้องเอ้ย อุ้ยหอมเด้หอมหอมหอม พอใส่น้ำปลาเข้าไป หอม อุ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกบ่าวเต๋อเฮ็ดไปกับน้ำลายแตกไป ครับเป็นแต่แซ่บแต่อยากเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ กัดบักพริกหน่วยบาทนี่เบ้ย ตายขึ้นไปอีกนะครับ ไฟก็พอดีนะครับไม่ต้องเปิดแรงมากนะครับเอาแบบพอดีค่อยๆคนค่อยๆรวนไปนะครับไม่ต้องทำอะไรแบบ รุนแรงเกินไปนะครับสำหรับไฟ ครับพี่น้องก็นี่ได้การแล้วครับบัดนี้สุกนะนี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับพี่น้องก็สุกแล้วนะครับเนาะนี่เนาะนี่ สุกพอดีนะครับนี่เฮาก็เอาไปเก็บไว้ซะก่อนครับพักไว้ซะก่อน นี่พอดีพอดีครับพี่น้องนี่ ได้การนะครับเดี๋ยวเฮาสิ ต้มบัดนี้ครับพี่น้อง พักไว้ซะก่อนนะครับ หม้อต้มครับพี่น้อง หม้อต้มนะครับก็คือ เอา น้ำลงนะครับน้ำดื่มบริสุทธิ์นะครับ บริษัทน้ำดื่มนะครับสนใจอยากจะลงโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับอยากจะสนับสนุน ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเพราะรายการของเราดังมากนะครับ เพราะพูดเสียงดังนะครับ โอ้โหฮะโอ้โห พี่น้อง นี่ครับเสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องต้มนี้ลงนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอาเครื่องต้มนี้ลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้นี่ครับ นี่คือขาดไม่ได้เลยเกลือนะครับเกลือ1ช้อน เอาลงไปก่อนเลย นี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้วก็เอาเครื่องนี้ลงเลยนะครับ นี่พี่น้อง นี่ครับนี่ พลนเลยครับพลนพลน พลนให้เข้ากันนะครับ รอน้ำเดือดครับพี่น้องครับบัดนี้นี่ ถ้าให้น้ำเดือดนะครับพอน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะเอาเป็ดลง ถ่าจังหน่อยพี่น้องนะเปิดไฟให้แรงนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับรอน้ำเดือดครับ เอาละครับพี่น้องครับบัดที่นี่เราก็มาเบิ่งต้มเป็ดต่อนะครับนี่พี่น้องกำลังเดือดเลยครับนี่ โอ้ นี่ครับสุดเดือดสุดเดือดนะครับกำลังโมโหเลย นะ เราก็จะเอาเป็ดลงนะครับนี่ครับเป็ดของเรานี่ครับนี่ เป็ดของเรานะครับที่เราจะเอาลงนะ โอ้พี่น้องเอ้ยมันฮ้อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเอาลงเนาะพี่น้องเนาะอย่ามันเต้นใส่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวน้ำฮ้อนสิเต้นใส่พี่น้องครับ นะครับเราจะค่อยๆค่อยๆเอาลงพี่น้องเอ้ย เอาเป็ดลงแล้วเราก็ปรุงจักน้อยครับพี่น้อง นะครับเพื่อ รสชาติที่ กลมกล่อมนะครับ ใส่รสดีสักหน่อยนะครับ2ช้อนนะครับพี่น้อง ผงชูรสสักหน่อยนะครับ สักหน่อยครับผงชูรส ไม่ต้องใส่เยอะนะครับแต่ถ้าใครชอบก็ สุดแล้วแต่นะครับพี่น้องเบอร์นะครับไม่ใช่ใส่เยอะนะครับซองหนึ่ง น้ำปลาตัดทิพรสครับอันนี้ พี่น้อง ซอสครับพี่น้องครับ ให้มันหอมครับพี่น้องเอ้ย ในการปะนี้ ครับพี่น้อง น้ำร้อนๆเดือดๆนะครับเอาเป็ดลงนี่ครับมันจะเป็นอยู่เริ่มแบบ สุกเลยครับนี่ พี่น้อง อุ้ยหอมขนาดนี้ เอาพี่น้องเดี๋ยวเราปิดฝาซะก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องตอนนี้นะครับ ในระหว่างที่เราถ่าต้มอยู่นะครับเราก็มา ปรุงลาบถ่าเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าต้มก็ใกล้สิสุกแล้วนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการปรุงกันนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับนี่ สำหรับเนื้อที่เรา ล้วนแล้วครับนี่พี่น้อง เราก็เตรียมไว้นะครับ เครื่องปรุงเราก็เตรียมไว้นะครับอาหารอีสาน ขาดบ่ได้ครับบักพริกขั่วนะครับข้าวคั่วนะครับพี่น้อง ต้องมีพริกขั่วไว้นะครับพี่น้อง ข้าวคั่วนี่แล้วแต่ผู้มักเลยครับเด้อ นี่ครับข้าวคั่วนี่พี่น้อง หอมๆ โอ้ข้าวคั่วหอมเนาะ น้ำลายแตกพี่น้องเลย แต่ว่าพริกนี่ สำหรับคนที่กินเผ็ดบ่ได้ก็เขาก็จะเฝ้าใส่หลายครับพี่น้องใส่จักหน่อยหนึงซะก่อน นะครับ บางทีเขาแบ่ง เป็น ถ้วยไปแล้วก็ใส่พริกเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้นะครับพี่น้อง ใส่จักเครื่องหนึ่งซะก่อนพริก ต้องใส่อีกนะครับส่วนผงชูรส กับน้ำปลานี่น้ำปลาก็ใส่ได้เนาะ ผู้มักนะครับพี่น้อง จักน้อยครับพี่น้องเพราะมันหอมนะครับ แต่ว่าผงชูรสนี่ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง ใส่ไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าใส่จักหน่อยครับพี่น้องนี่ พอเรียก รสชาตินะครับเนาะ บีบบักนาวลงครับพี่น้อง บีบบักนาวลงเลย พี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยมันส้ม พี่น้องก็กลืนน้ำลายคือกันเด้เนาะแม่นบ่ คนเบิ่งก็กลืนน้ำลายคือกันผมว่า เอาอีกอันนึงครับพี่น้อง บักนาวบักนาวพี่น้อง นี่ ผักครับพี่น้องครับนี่ ผักลง คนได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ความหอมของผักก็สิเข้าไปใน เนื้อเป็ดนะครับพี่น้องข้าวคงข้าวคั่วนะครับ ก็สิเริ่มเข้ากันได้บัดนี้นี่ อุ้ยหอมหอมครับพี่น้องครับน้ำลายแตก บ่าวเต๋อเว้าไปน้ำลายแตกไปครับพี่น้อง บักพริกหน่วยเด้อพี่น้องเด้ออย่าพลาดเด้อบักพริกหน่วย ใส่การครับบัดนี้ เอาซิมบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิซิม พี่น้องเราสิซิมได้บัดนี้เด้อนี่ เอาตัวสิซิมมันจังหน่อยนะครับพี่น้องครับตอนหนึ่งนะ แซ่บพี่น้องเอ้ย เด็ดขนาด กินข้าวเหนียวฮ้อนๆครับลาบเป็ด ได้การครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวถ่าต้มจังหน่อยครับพี่น้อง ถ่าต้มแล้วเขาก็ กินข้าวแมลง ครับพี่น้องครับ ในระหว่างที่เรากำลังนั่งรอต้มเป็ดนะครับบ่าวเต๋อ ขอเสนอนะครับเมนูพิเศษนะครับสำหรับคนรักหนังนะครับคอหนังอย่าพลาดนะครับคอหนังต้องไม่พลาดเด็ดขาดนะครับกับ หนังเค็มเลาะเซาะแซบครับพี่น้องครับ หนังเค็มเลาะเซาะแซบนะครับบ่าวเต๋อขอเสนอครับมัดใหญ่ๆครับพี่น้องมัดใหญ่ๆ นะครับ นี่ครับมัดใหญ่ๆนะครับมัดใหญ่ๆนะ นี่มัดใหญ่ๆเลยนะครับมัดใหญ่ๆเลยนะครับนะครับหอม นะครับคอหนังอย่าพลาดนะครับมัดละ100บาทนะครับมัดละ100บาทสนใจนะครับติดต่อมานะครับหลังไมค์ที่ เลาะเซาะแซบนะครับแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับเลาะเซาะแซบก็ได้ติดต่อที่บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบก็ได้นะครับ เราจะรีบจัดส่งให้ทันทีนะครับค่าส่งก็คิดตามจริงนะครับ หลังไมค์มาเลยครับหลังไมค์มาเลยนะครับเรามีแอดมินไว้คอยตอบตลอด25ชั่วโมงหมดแล้ว <laughs> แล้วเจอกันครับ ครับผมนะครับตอนนี้นะครับต้มของเราก็เริ่มสุกแล้วครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน เอ๊ะเมื่อกี้นี่เห็นอย่างมาเนาะ คือเปลี่ยนภาษานะครับนี่ นะครับพี่น้องต้มนะครับฟดออกๆนะครับต้มกำลังฟดเลยนะครับได้ที่แล้วนะครับถือว่าใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วนะครับนี่ พี่น้องครับใช้ได้เลย นี่ครับหัวต้มก็หัวเป็ดก็สุกกำลังพอดีหูนี่น่าจะได้ตอนพอดีนะครับพี่น้อง นะครับมะเขือก็กำลังจะเปื่อยแล้ว แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับหูยหอมมากเลย ให้บ่าวเตอขออนุญาตซิมต้มหน่อยนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ เป่าจังหน่อยเด้พี่น้องมันสิลวกปากดิ มันสิออกบักขามสมจักน้อยนึงพอดีเด้พี่น้องเอ้ย แซ่บนะครับอุ้ยสุดยอดส่วนลาบครับส่วนลาบนี่นะครับนี่ ก่อนเราจะเอาลงนะครับก่อนเราจะเอาลงก็นี่ พี่น้องครับพริก บักพริกบักพริก โรยเลย โรยเลย นะครับโรยไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับตักใส่หม้อตักใส่ถ้วยนะครับก็เอาไปกินได้เลยนะครับอันนี้ส่วนต้มนะครับพี่น้องครับนี่ต้มนะครับเราก็เอาผักมาลง นี่ครับพี่น้องผักมาลงเด้อ พอดีนะครับ ไม่ต้องคนครับเอาลงแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ ให้มันลอยอยู่ข้างหน้านี้เลย นะ นี่ เป็นอันเสร็จพิธีครับพี่น้องครับ เราก็ไปกินได้เลยนะครับนี่ นะพี่น้องครับ บ่าวเต๋อก็ เสร็จสิ้นนะครับภารกิจนะครับสำหรับลาบเป็ดต้มเป็ดสูตรเด็ดเลาะเซาะแซบนะครับสำหรับวันนี้อยู่ดีกินแซบอยู่แจบกินนวดนะครับอย่าลืมกด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับปิ้งเขียดจนาให้มันครบเลยก็แล้วกันนะครับคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้อัปเดตก่อนใครเบ้ยนะครับพบกันคลิปใหม่สำหรับช่วงนี้ปะโลงโปงเป้งจวด